ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวเอ็นกันนะครับว่า เอ็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ เอ็น อ่าเป็นเอ็นพลาสติกนะครับ กับ เอ็นที่ว่าเป็นเอ็น ลวดสลิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้อแตกต่างมันแตกต่างกันเยอะไหมนะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นเส้นเล็กนะครับ อันนี้นะครับ เส้นเล็ก ผมอันนี้ผมทดลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาลองดู อ่าเป็น เป็นเอ็นพลาสติกเนี่ยนะครับ อันนี้เบอร์สามมิลนะครับ เป็นเป็นตัวกลมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลวดสลิงนะครับ ลวดสลิงก็จะเป็นสามมิลเหมือนกันครับ ตัวกลมอ่าเดี๋ยวเราจะทดลองดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการตัดเลยนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับ เมื่อเราตัด เมื่อเราตัดไปแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ มาลองดูกันนะครับ อันนี้คือเอ็นสีเหลืองเส้นเล็กนะครับ แต่อันนี้เป็นอย่างดีนะครับ ก็อ่าสภาพเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดู สามมิลกลมนะครับ อ่าทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองตัดดูนะครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าทุกคนครับ ผมลองวิเคราะห์แล้วนะครับ การใช้เอ็น เอ็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลวดสลิงเนี่ย ผมว่าพอกันเลย อ่า พอกันเลยครับ ถ้าเกิดให้เลือกซื้อ เจ็ดสิบบาท กับร้อยห้าสิบ แต่ผมไม่ได้โชว์ยี่ห้อนะ ผมว่า ผมเอาเจ็ดสิบบาทดีกว่าครับ ได้จำนวนมากกว่า แล้วก็ใช้งานพอกันนะครับ ก็แล้วแต่บางคนนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ผมก็มาวิเคราะห์ในสไตล์ของผมนะครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ